มากันที่การประชุมวุฒิสภานะคะ สมัยสามัญทั่วไปวันนี้ค่ะ มีนายประสบสุขบุญเดชนะคะทำหน้าที่เป็นประธานสำหรับการประชุมวุฒิสภาวันนี้วาระสำคัญที่จะมีการพิจารณากันก็คือเรื่องของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วงเงิน เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญของวุฒิสภาพิจารณาเสร็จแล้วหากที่ประชุมมีมติเสียงข้างมากเห็นชอบตามที่สภาผู้แทนราษฎรแก้ไข ก็จะส่งร่างพรบดังกล่าวนี้นะคะขึ้นทูลเกล้าต่อไป ทั้งนี้ในรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญมีการสรุปข้อสังเกตในการจัดสรรงบประมาณโดยสรุปว่ากระทรวงการคลังควรให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ รายได้ของประชาชน และการกระจายรายได้โดยไม่ควรให้ความสำคัญเฉพาะตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้นะคะ การจัดสรรงบประมาณของหน่วยงานไม่ควรกระจุกตัว โดยเฉพาะงบประมาณที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเยียวยา และบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนั้น ต้องมีการจัดสรรให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ตามความจำเป็นและความเหมาะสม ทั้งนี้นะคะ ก่อนการประชุมประธานวุฒิสภานั้นระบุว่าในวันนี้มีสวสามสิบสองคนที่จะอภิปรายคนละ สิบสอง นาที และคาดว่าการพิจารณาจะแล้วเสร็จในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลที่ผ่านมา ประธานวุฒิสภานั้นเขาให้คะแนนรัฐบาลในการชี้แจง ห้า คะแนนนะคะ จากคะแนนเต็ม สิบ โดยประธานวุฒิสภาบอกว่าที่ให้ ห้า คะแนนเพราะว่าการชี้แจงในเรื่องของประเด็นบุหรี่นั้นไม่มีความชัดเจนนะคะ ส่วนการพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ สาม ฉบับนั้น ก็คาดว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง แล้วเสร็จนะคะ ก่อนที่จะนายกรัฐมนตรีนั้นจะประกาศยุบสภาในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ
นี้เรามีมีเสียงไหมคะ
ไม่มีค่ะ